สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประเด็นร้อนในวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ ใครที่อยากรับทัศนะนะครับ เป็นประจำทุกวัน รวมไปถึงข่าวไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ข่าววันนี้เนี่ยก็คงเป็นการอัปเดตดีกว่านะครับ เรื่องของคู่มวยที่ต้องบอกว่าเข้มงวดมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เป็นการทำงานของสองศึกร่วมกันนะครับ ระหว่างทางด้านเกียรติเพชรกับทางด้านเพชรยินดีนะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับ แฟนมวยชมฟรีนะครับ ก็เป็นศึก The Hero Fight นะครับ มวยไทยในตำนาน มวยมันมวยไทยสังเวียนเดือดนั่นเองนะครับ จัดที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับ สวนสยามนะครับทะเลกรุงเทพนั่นแหละนะครับ เริ่มการแข่งขันเนี่ย 18:30 น.ชมฟรีนะครับ ย้ำว่าชมฟรี คู่มวยตอนนี้อัปเดตลงตัวแล้วนะครับ ก็จะมีคู่แรกเนี่ยเจริญเงินบุรณางมวยไทยเจอเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง 118 ปอนด์เพชรฤทธิ์นกเขากม11 หรือว่าเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่น เจอกับโฟวินมอรัตนบัณฑิต 113 ปอนด์ แอดเทวดาตอสุรัตน์นะครับเจอกับยอดกล้าพอวิเศษยิม 115 ปอนด์มรดกเพชรมวยเด็ด789นะครับเจอกับเป็นต่อรองแปะสำนักบกชลบุรี 142 ปอนด์นะครับมีแวววาววังพรมหรือว่าบอลมหาชัยนะครับเจอกับจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าแอดสันปาตอง 111 ปอนด์มีปานเทพเอกเมืองนนท์นะครับเจอกับราชเดชเทียนมวยไทย 122 ปอนด์นะครับสมรักน้อยมวยเด็ด789ครับเจอกับเพชรวิชัยเดชเดโช 135 ปอนด์และก็คู่เอกของรายการครับธงน้อยวสังประภัยครับเจอกับเดโชสิงห์มาวิน 131 ปอนด์นั่นเองนะครับมีมวยต่างศึกต่างสายให้ได้ดูกันเพียบเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัปเดตณเวลานี้ก็คือนะครับให้ได้ดูฟรีนะครับสำหรับคนที่ไปที่เวทีนะครับทำการแข่งขันวันเสาร์ที่ 14 นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ 6:30 น.หลายคนบอกว่าแล้วถ้าคนไม่สะดวกเดินทางไปล่ะนะครับจะดูได้ทางไหนบ้างนะครับตอนนี้คร่าวๆถ้าที่คุยกับพี่เดียยังไม่ได้มีการสรุปกันนะแต่เท่าที่คร่าวๆคุยกับพี่เดียมีอยู่อาจจะเป็น2แพลตฟอร์มนะครับ1คืออาจจะเป็นทาง Facebook แต่ก็ช้าหน่อยนะครับอาจเป็น Facebook แต่ก็ช้าหน่อยสำหรับคนที่อยากดูเร็วๆเหมือนเกาะอยู่ขอบข้างเวทีเลยเนี่ยช้า delay เพียงแค่2วิก็อาจจะดูผ่านแอปของ Ply TV นะครับถ้าทางแอปของ Ply TV เนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์ดูกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสนะครับดูช้าดูเร็วไม่เป็นไรขอให้ได้ดูเนี่ยก็อาจจะถ่ายทอดสดทางเพจหรือว่าทาง YouTube ให้ได้ดูกันนะครับยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตแล้วก็มาแจ้งให้ทราบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังไงอยากให้มากันเพราะว่านานๆทีเนี่ยการสัญจรต่อย นอกที่นอกถิ่นแบบนี้และเป็นการร่วมมือกันจัดของ2โปรโมเตอร์ทั้งเกียรติเพชรและก็เพชรยินดีอย่างเงี้ยนะครับอยากให้มาชมกันเพราะว่านี่จัดที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับวันเสาร์วันหยุดด้วยนะครับพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำเล่นเครื่องเล่นแล้วก็คุณพ่อก็มาดูมวยกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงท้ายนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามมากๆนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ